สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมเบื้องหลังละครสั้นน้าพวงแท็กซี่หรรษา EP สาม ครับ โดยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจากพิมพ์พลอยพีทด้วยครับผม เราไปชมกันครับว่าจะสนุก
พร้อมไหมครับ
ฮา หลุด
ขับรถเป็นหรือเปล่าครับ
แค่ไหนไปชมกันเลยครับ
จะพายายปีกไปชนนะ เก่งเห็นไหม เห็นไหมรถไม่ไปไหนเลย
สุดยอดปิดตาขับรถได้ด้วย
ขับรถนิ่งมากเลย
รถนิ่ง
นิ่งจนไม่ไปไหนเลยแหละ
ปิดตาปิดตาขับรถปิดตาขับรถ
โอ้ยไม่ปิดแล้ว
เบรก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 
อี เบรกแล้วดึงหนังตา
โอ้โหยน้องกีตาร์ครับ ไปหิวมาจากไหนครับเนี่ย
น้าพวงน้าพวงรีบไปปั๊มเลยรีบไปปั๊มเลย
ซ้ำ
โรงพยาบาลมันไกลไม่เอาจะไปปั๊มลืมหมด
โรงพยาบาลมันไกลไม่ไป
โรงพยาบาลไม่ไปจะไปปั๊ม
โรงพยาบาลมันไกลหนึ่งสองสาม
โรงพยาบาลไม่ไม่ไกล
โรงพยาบาลมันไกล
โรงพยาบาลมันไกลไม่ไปจะไปปั๊ม
สองสาม
ฮะยายจะคลอดแล้วเหรอ
ห้า
ทะลุ ทะลุประตู
รู้ไปไหนซ้ำ
ไม่ต้องไปปั๊มละยายเอาตรงนี้นี่แหละ
ไม่ต้องเดินไปไหน
สงสารผู้กำกับจัง เดินวนรถเป็นร้อยรอบแล้วครับเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เอ้ยได้เลย คิดอะไร
ตุ้มกลายเป็นฉี่
ตุ้มกลายเป็นโกโก้
อะไรนะโกโก้คันอะไรนะ
โกโก้คันตุ้มกลายเป็นระเบิดโกโก้คัน
ระเบิดขี้ นกปิงแทนที่จะเบ่งลูกออกมาเบ่งอึ ตอนสุดท้ายครับยายคลอดออกมาเลย
เอามือลอง เอามือลองเด็ก เอาขึ้นมาเฮ้ยยายมันไม่ใช่เด็กนี่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยยายมันไม่ใช่เด็กนี่
ไม่กินอันนี้เหรอซอสมะเขือเทศ
แขกรับเชิญของเรา แขกรับเชิญ
ตอนนี้เข้ามาแล้วอ่ะ ตอนนี้
ทุกคนกำลังกองทัพเดินด้วยท้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องแขกรับเชิญ
น้องพิมพ์จากช่องพลอยพิมพ์พีทครับผม
ผมไม่ได้กินเลย มันแปลก
สาม
อ้าวสวัสดีครับวันนี้ไปไหนครับ
มองหน้าเดี๋ยวก็เสกหนังควายเข้าท้องซะเลยเนี่ย ไหนได้ไหมหนึ่งสองสาม
มองหน้าเดี๋ยวก็เสกหนังควายเข้าท้องเลยนี่
เออแต่ไม่ต้องยิ้ม
แต่ไม่ต้องยิ้มนะลูกไม่ต้องยิ้มเดี๋ยวให้คนอื่นหัวเราะลูก
เออน้องพิมพ์พูดเหมือนเหมือนกับพูดกับลูกกอกอะนะ
ลูกกอก
อ่าอะไรนะ
กอกคืออะไร
ยุคหนูไม่รู้จักจริงๆค่ะ
อ่า อะไรนะ หนึ่งสองสาม
มีใช่ไหมลูก อืม เดี๋ยวแม่จัดการเอง
พี่กีตาร์ชักไม่แน่ใจแล้วครับว่ามีจริงๆหรือเปล่า
พันหลายหลายรอบ
อ่า
น้องพิมพ์ครับไม่ต้องรัดผมแน่นขนาดนั้นก็ได้ครับ
โอ้โหโอ้โห รัดได้ไหม ไม่เป็นไรฮะเออเคี้ยว
เอาเอาน้ำมนต์วางไว้บนนี้ หนึ่งสองสาม
ขอบใจมาก เพียงเพียงเพียง ฮัลโหลน้องดาวเหรอ
เดี๋ยวนะยังไม่ได้ถ่าย
ฮัลโหลน้องดาวเหรอ
ต้องดูก่อนเราต้องดูก่อนใช่ปะ
ดูดู
อุ้ยแบบนี้ไม่น่าไว้ใจนะ หนึ่ง สองสาม
อุ๊ยแบบนี้ไม่น่าไว้ใจนะ
ไม่น่าไว้วางใจโทรหาพี่พลอยดีกว่าหนึ่ง
โทรหาพี่พลอยก่อน
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มากดหาพี่พลอยหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ ไม่น่าวางใจ
เอ้ยคุยกันไหลสิเอ๊ะไม่น่าไว้วางใจหนึ่ง
โอ้โหยน้องดาว ถ่ายแบบนี้เอาเครื่องเอ็กซเรย์มาถ่ายผมเลยดีกว่าไหมครับ
สองสาม อ่ะ
โอ้ยหนัก ชนมือว่าไม่หนักหักเพื่อ
เอาเดี๋ยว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 
เจ็บที่บองงู
คงจะเจ็บมากแน่เลยนะครับนั่นถึงได้ร้องเสียงหลงขนาดนั้น
เจ็บที่บองงู
ไปโรงพักครับน้าพวง
ไปโรงพักครับมาพวง
อ่า
นะพวง
น้าพวงนะไม่ใช่มะม่วง อ่าไม่ลูกเอาใหม่หนึ่งมองน้าพวง
แต่ให้มองนะพวงไว้ลูกมองไว้
มองน้าพวงไว้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปโรงพักครับน้าพวง
ไปโรงแรมครับ ไปโรงแรม ไปโรงพัก
<laughs> โรงแรมยังไม่ไปลูกไปโรงพักก่อนพักครับน้าพวง
ไปโรงพักครับมาพวงมาพวงอีกแล้ว
อ่าไม่เป็นไรได้แค่นี้แหละลูก
นะพวง
แหมยังกับพูดเราพูดชัดเนี่ยอะไรพูดได้หนึ่งสองสาม
ไปโรงพักมาพวงเออ
สาม อ่าขอยคิงขอยคิง
อ้าวเอา
ขอยคิง
มันติดมาด้วยเยอะ
มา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  อ้าว
อะไร
พี่มิวอะ
ใครมาใครใครได้
พี่มิวครับ น่ากลัวจังเลยครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ แต่งหน้ารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ได้ออกตอนสามโมง
เอียมไปเลย
แต่งหน้ากี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
ออกมา
สามโมงค่ะ
เออพี่มิวครับ ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหมครับ
แต่งหน้ากี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
ออกมา
สามโมงค่ะ
โอ้ยอะไรอีกอะไรชุอะไรอะไรอะไร
ยายชูหนึ่งสองสาม
โอ้ยอะไรอีกล่ะยายชู
เป็นเพื่อนแม่ฉันนะหนึ่งสองสาม
อ่าก็ได้ นี่ถือว่าเพื่อนเพื่อนยาย
นี่ถือว่ายายเป็นเพื่อนแม่ฉันนะหนึ่ง
อ่าก็ได้ นี่ถือว่ายายเป็นเพื่อนแม่ฉันนะ ขึ้นมาเดี๋ยวสอนขับรถให้
สาม
ดูเอาเถอะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทหนักหนาแค่ไหน แต่ผมก็ยังไม่ท้อนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เปลี่ยนชุด
หนึ่งสองสาม